คุณสัน คุณสัน คุณสันครับ คุณสัน
เออพานบุญ
ฟื้นแล้ว
ผมอยู่ที่นี่ได้ไงครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน นี่หมายความว่า
ใช่ครับ คุณถูกดวงวิญญาณของแพร นำมาสะกดมนต์ไว้ที่นี่
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ
คุณนนท์นะตายแล้ว ส่วนคุณนุ่นและคุณพล ผมให้ทั้งสองคนรออยู่ที่ที่พัก
แล้วเราจะทำกันยังไงครับ
ตอนนี้ผมว่าเราต้องไปปักหลักกันที่ ศูนย์วิจัยก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปอ่ะ ผมคงต้านอิทธิฤทธิ์ หรือช่วยคุณให้พ้นจาก ดวงวิญญาณของแพร ที่มีอาถรรพ์ของต้นตะเคียนไม่ได้แน่
ก็แล้วแต่พานบุญแล้วกันครับ
ถ้างั้นเราไปกันเลยนะครับ
แพ้ เธอมีจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วแกก็ต้องตายตามไอ้สองคนนั้นไป
ฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายเธอนะ
แกกำลังแย่งพี่สันไปจากฉัน
ถ้าเธอคิดว่าเธอฆ่าฉันแล้ว มันจะทำให้สันกลับไปรักเธอเหมือนเดิม เธอก็ฆ่าฉันเถอะ
ได้ ฉันจะทำตามที่แกต้องการ
แพร แพรอย่านะ
พี่สันถอยไปแพรจะฆ่ามัน
แพร ปล่อยนุ่นไปเถอะ นุ่นไม่เกี่ยวข้องด้วย ถ้าจะทำร้ายนุ่น ก็ทำร้ายผมก่อนแล้วกัน
พี่สันไม่ได้รักแพร พี่สันลืมแพรไปแล้วใช่ไหม
แพร พี่รักคิดถึงแพรเสมอ เพียงแต่ตอนนี้ เราสองคนอยู่คนละโลก มันเป็นไปไม่ได้ที่เราสองคนต้องอยู่ร่วมกัน
ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้กับแพรด้วย ตอนมีชีวิตอยู่ใกล้สองคนนั่น มาตอนนี้ พี่สันก็ยังทำร้ายจิตใจแพรอีก ได้ งั้นพวกแกอย่าชีวิตออกไปเลย
หยุดนะแพร
พ่อ พ่อจะเข้าข้างพวกมันเหรอ
พ่อไม่ได้เข้าข้างใคร พ่อเพียงแต่อยากจะให้ลูกมีสติ แล้วก็คิดดูให้ดีๆ เพราะเท่าที่ลูกฆ่าคุณนนท์กับคุณพล มันก็เป็นเวรกรรมติดตัวลูกมากพอแล้ว นี่ลูกยังจะฆ่าคุณสันกับคุณนุ่นอีก มันจะไม่เป็นการเพิ่มบาปให้กับตัวเองมากขึ้นไปอีกเหรอ อย่างนั้นแล้ว เมื่อไหร่ มันถึงจะจบจะสิ้นสักทีล่ะลูก
พวกมันทำลายลูก ลูกจะฆ่าพวกมันทุกคน
แพร ลูกคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ หากลูกยังคิดว่าใครทำร้ายลูก คนคนนั้นน่ะ ก็น่าจะเป็นพ่อ พ่อดูแลและปกป้องลูกไม่ได้เอง พ่อนำลูกมา ให้เจอกับสิ่งเลวร้าย
แต่
หากลูกยังจะคิดฆ่าใครอีก ก็ขอให้ฆ่าพ่อ แทนเป็นคนสุดท้าย
พ่อ